How the fucking figure ain't a motherfucker pimp when all these niggas be jocking me? Pivot to the end, make a cheese, need a green bitch, please, motherfuckers ain't stopping me. Fucking figure ain't a motherfucker pimp when all these niggas be jocking me. Pivot to the end, make a cheese, need a green.
สวัสดีคนดูทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผมชอบเที่ยวนะครับ อันนี้ผมจะมารีวิว การใช้งานที่ ผมใช้มาประมาณ5เดือนนะครับตั้งแต่ได้รถออกมา ก็เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่า มัน อันไหนมันดีอันไหนมันไม่ดี สำหรับคนที่คิดออกรถนะครับ ผมใช้มา ประมาณ5เดือน5เดือนของผมนี่ผมใช้มาก็ นี่เลยอันนี้คือไมล์นะครับผม ไมล์ปาไปแล้ว 96,000 76 กิโลอันนี้แค่5เดือนนะครับ อันนี้ผมซื้อมาไม่ใช่แบบว่าออกทริปอย่างเดียวนะ ผมซื้อมาก็ เอามาแบบใช้งานด้วยขี่ไปทำงานทุกวัน ไมล์มันก็เลยขึ้นไว รถคันนี้ก็ ผมไปออกทริปประมาณ น่าจะประมาณ3ครั้ง เห็นจะได้3ครั้ง การที่แบบการระบบการขับขี่ก็โดยรวมนะของผมอะ ก็ดีหมดเลย ดีเกือบหมดดีกว่าเอามาถ้าดีหมดมันจะดูเวอร์เกินไปเนาะ ข้อเสียเขาก็มี ข้อเสียเขานะอย่างแรกเลย กินน้ำมัน ของผมตอนที่ผมออกต่างจังหวัดนะอันนี้ขี่ในเมืองก็จะ ประมาณ 26-27 โลลิตรแล้วแต่น้ำหนักมือ แต่ถ้าออกนอกเมืองไงถนนมันโล่ง ก็ประมาณ103 104แบบว่ามันอยู่ดีมันก็บิดไปเองอะแต่ผมแนะนำว่าขี่120มันก็กำลังจะได้วิวกว่า ส่วนข้อที่2ก็ เรื่อง บูท ล้อหลัง ผมว่าควรเปลี่ยนนะรู้สึกว่า มันส่ายอะ เวลาขี่อะ ว่าขี่แล้วมัน ล้อหลังมันส่ายเห็นเขาบอกให้เปลี่ยนเป็น บูท เป็นงานแบบว่า CNC อ่ะ งานหล่อขึ้นมาเห็นตัวไม่ถึงพันมั้งแต่ผมยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะ ผมว่าจะเปลี่ยนอยู่เหมือนกันเพราะว่า รู้สึกเหมือนกันว่า ล้อหลังมันส่ายยิ่งลงทางแดงอ่ะส่ายมาก แต่เข้าโค้งแต่คนอื่นเขาบอกว่าเข้าโค้งแล้วล้อหลังจะส่าย ของผมไม่รู้สึกนะรู้สึกว่าเข้าโค้งดีด้วย ยางตัวเนี้ย มิสเลอร์ ยาง คารุสตรีท น่าจะใช่นะผมอ่านถูกป่ะ น่าจะถูกแหละ รู้สึกว่ามันก็โอเคอ่ะ อันนี้แบบให้มาติดตัวกับรถเลยอะ ที่ผมว่า work นะ ส่วนตัวที่ผมใช้งานมา5เดือนก็ โดยรวมก็มีกินน้ำมัน กับบูทล้อหลัง เพราะว่าผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะเครื่องมันก็ตัวเดียวกับ Forza 350แต่ทำไมมันกิน น้ำมันกว่า แต่ความคิดผมว่าน่าจะเกี่ยวกับ Forza แบบหน้ามันดูสปอร์ตแบบมันไม่ลู่ลมเหมือน ADV ไง ADV มันลู่ลม และยิ่งแบบ ผมยกคิวสูงขึ้นตลอดเลยนะตอนขี่อ่ะ เพราะว่ามันรู้สึกว่าแบบ สบายไง แบบไม่ต้องปะทะลมแบบว่าลม แบบว่าขึ้นหัวเลย แบบว่าพัดผ่านหัวไปเลยอ่ะ มันไม่โดนตัวเราอ่ะ แล้วเราไม่เหนื่อยด้วย มันสบายตรงนี้แหละแลกกัน แต่ถ้าแนะนำก็ขี่ประมาณนัก120ก็ ประหยัดอยู่แต่ก็ไม่มากหรอก เห็นเขาบอกว่าให้ ขี่ประมาณ80ถ้าขี่80นะ ไปขี่พวกคลิกเหมือนเดิมดีกว่าผมความคิดผมนะ จะขี่ทำไม ADV 350ไปขี่แบบ รถคันเวฟดีกว่าไหมเวฟพวกเวฟ125แบบว่า ทรงวัยรุ่นอินโดอ่ะผมว่าอย่างนั้นน่าจะ work กว่า แต่มันก็ต้อง แล้วแต่คนนะสำหรับผมชอบไง กินน้ำมันหน่อยก็ไม่เป็นไรคนเรามันชอบไม่เหมือนกัน แต่ผมชอบแบบว่าที่แบบว่าการขี่ขับขี่การท่านั่งมันสบาย มันสามารถยืดพักเท้าได้ตรงนี้ นั่งเบาะมีที่พิง ฮะ มันสบายไง สบายแบบ เหมือนนั่งโซฟาขี่อ่ะ อันนี้ก็เวอร์เกินไป แต่ก็รู้สึกยังรู้สึกเหมือน แบบว่าเมื่อยตูดอยู่นะรถทุกคันแหละมันก็เมื่อยตูดหมดแหละนั่งอ่ะถ้าขี่ระยะทางไกลอ่ะ เพราะมันเป็นนั่งกดทับไง ถ้าจะ ทำให้ดีเลยก็แนะนำว่าให้เปลี่ยนโช้คหลัง ถ้าเปลี่ยนโช้คหลังนะมันก็จะรู้สึกว่าดีขึ้นมา แต่โช้คหลังมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะแย่นะมันก็ดีตั้งแต่ผมติดปี๊บมามันก็รู้สึกดีขึ้นมานิดนึง นิดเดียว <laughs> นิดเดียวจริงๆ โดยรวมก็ ไอตัว กันดีด ผมว่านะตัวกันดีดนะ ระหว่างซื้อมาเปลี่ยนใหม่กับ แบบเดิมนะ ผมว่าแทบจะไม่ต่างเลยอาจจะต่างนิดหน่อยแต่สุดท้ายมันก็ กระเด็นเลอะเหมือนเดิม ผมก็เลยแบบไม่ซื้อมาดีกว่า ซื้อมาแม่งก็ เป็นพันอะพันกว่า มันก็สุดท้ายมันก็ดีดเด้งขึ้นมาเหมือนเดิมไง ก็ไม่เป็นไรยอมแลก เอาเก็บตังค์ไปเปลี่ยนโช้คดีกว่า นี่ก็ โดยรวมนะ ADV 350 ที่ผมแบบใช้มา5เดือน แต่ส่วนอื่นก็ยังไม่มีข้อบกพร่องอะไรนะ โดยรวมขี่สบาย เขาบอกว่าติดปี๊บหลัง 65 ลิตรแล้วก็ มีแบบกระจกกาแทนอะไรเงี้ย มันจะซอกแซกลำบากส่วนตัวผมนะ มันลำบากนิดหน่อยแต่ถ้าสมมติว่าเราชินกับมันใช่ไหม เราก็จะรู้ว่าช่องไหนแบบควรผ่านไม่ควรผ่านมันก็จะสบาย ก็ น่าจะหมดแล้วมั้งที่ผมรีวิวอะ น่าจะประมาณนี้แหละ อันนี้ผมก็จะมาถ่ายรีวิวที่แบบ คลองประปาทรงสวัสดิ์นะบรรยากาศก็ ร่มรื่นที่ผมมารีวิววันนี้ ฮะ บรรยากาศเงียบ แต่ก็มีรถผ่านนิดหน่อย โดยรวมก็ น่าจะแค่นี้แหละครับผมการขี่ระยะ5เดือนกับไมล์เกือบหมื่น ก็ถ้าสงสัยอะไรก็ คอมเมนต์มาได้นะครับผมตอบทุกคำถามนะครับ ผมก็ไม่มีอะไรละแค่นี้นะครับผม อย่าลืมฝากช่อง ผมชอบเที่ยวด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่